น้ำยาป่าใส่ตีนไก่ค่ะ มีแต่ ดูสิคะมีแต่ตีนใหญ่ๆมีแต่ขาใหญ่ๆค่ะ น่าเสียดายมากค่ะถ้าเขาทิ้ง หวานก็เลยถามแฟนว่าถ้าเขาทิ้งขอเข้ามาได้ไหม เขาก็เลยบอกจะเอาเหรอถ้าจะเอาเขาจะเอามาให้ก็บอก ปีหนึ่งเขาจะ ฆ่าไก่สองครั้งค่ะ ค่ะ เสียดายค่ะมีแต่ขาใหญ่ๆถ้าเขาจะทิ้งน่าเสียดายมากก็เลยบอกแฟนว่าเขาจะทิ้ง เอามาให้หวานด้วยนะเขาก็เลยเอามาให้เวลาเขาสั่งไก่เขาเขาก็จะมาให้ เปื่อยดีมากเลยค่ะ ใส่ กระมังเล็กๆเนี่ยค่ะไว้ น้ำเดือดแล้ว ก็จะใส่พริกแกงลงไป ซื้อมาแบบเป็นสำเร็จรูปก็ดีค่ะง่ายดีไม่ต้องมาตำ ไม่ต้องมาออกแรงเหนื่อย รสชาติก็อร่อยเหมือนกันค่ะถ้าเราปรุงอร่อยก็ มันก็จะ คนให้มันแตกตีให้มันแตก
Bist du Hühn, bist du Hähnchenfüße am machen?
เนี่ย
<laughs>
<laughs> น้องแฟนบอกว่าทำอะไร
Was?
<laughs> เธอจะต้ม
Ach so, du bist ja.
เธอจะต้ม
Äh, <laughs>
<laughs> เธอจะต้มเธอต้มตีนไก่กินแล้ววะ <laughs> พูดเสร็จหัวเราะ
Jan.
ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ปลากระป๋องค่ะ ทูน่าทูน่ากระป๋องค่ะ
Na gut, das ist klar.
แบบกระป๋องง่ายๆทูน่ากระป๋องค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วหวานก็จะเอาแบบที่ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าต้องเป็น น้ำ ต้องเป็นแบบอยู่ในน้ำธรรมดาค่ะน้ำน้ำของเขาเอง
Sind Sie doof? Ja, die Walter Platz. Ist das Walter von Dinosaurier, Walter leer.
นี่ก็หวานก็จะเอาทูน่าใส่นะคะ คือเราไม่ต้องมา เราไม่ต้องมา ต้มปลาแกะเนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ง่ายดี สูตรง่ายดีค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆค่ะสูตรใครสูตรมันแล้วแต่ใครจะทำ
Nee, äh,
นี่หวานก็จะใส่กระชายนะคะ
äh, was hast du gekostet? Ich meine fünfunddreißig.
กระชายหั่นค่ะ
Ich, ich, äh,
เอ่อพริกซื้อพริกลูกใหญ่มาค่ะ หอมปลาร้า <laughs> กินปลาร้าออกเลยค่ะ
Dann, äh, hier selber aus, äh, Bärchen für Corona-Entsorgung.
Ja, ja, ja.
Tot Dorint.
Und das hasse ich. Ich muss jetzt, das
นี่หวานก็ซื้อลูกชิ้นลูกเล็กมาค่ะ
das das ähm,
Das ist ein Patertier.
das ist ja das, ähm, wie heißt nochmal?
ใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ
Das Ziel genau.
Ja.
Warum hast du das der Warum?
เครื่องแน่นมากค่ะ
Äh,
สุดยอดค่ะ
Und, äh,
หอมหอม
das hier ist das, wie, wie, wie hier gehört hat, ja?
อื ม
Ja, ja, das ist. Ja, ich hab's genau.
หวานก็หั่น ไอ้
Bei mir ist das Lehrer, das ist das.
หอมค่ะ ต้นหอม
Ja, der Unterschied sieht, ja?
Und äh,
ใส่ต้นหอม
Und
ก็
dann,
เอาต้นหอมใส่
und du sagst, der nennt hat dann auch der kein Kilo, das ist genau gleich, oder geil.
Ich sag, der Ballon hat kaputt.
ต้นหอมที่เหลือค่ะ
Ja, das war so eigentlich.
ตีนไก่ใส่ไปแล้วนะคะ
Jo, das,
Ja,
weiß das nicht durch.
ja, ja.
น่าทานมาก
Den, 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 den doofen Kleinen halt.
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำยาขนมจีนเรา
Die Tür schießen.
Oh, zweitausendsechshundertfünfzig, das sind aber,
Der oder was ist das?
ja, hm, gut. Machen hier Deal und da wird dann über Holland, also hier in Holland überschrieben.